วันนี้นะจะพาไปดูร้านซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขึ้นชื่อได้ว่าขายของถูกที่สุดในโอซาก้าเลยนะคะ ร้านนี้มีชื่อว่าร้านดอกทานตะวันนั่นเองค่ะ ความพิเศษของร้านนี้นอกจากขายของราคาถูกแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นร้านที่เปิด 24 ชั่วโมงอีกด้วย แต่ร้านดอกทานตะวันค่ะมีหลายสาขามากเลยนะคะ วันนี้นะจะพามาที่สาขาย่าน Nipponbashi ค่ะ สาขานี้นะคะจะอยู่ใกล้ๆดงทงโบริค่ะ เดินจากย่านดงทงโบริมาเพียงนิดเดียวนะคะ หรือใครถ้าอยากมาทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็สามารถมาขึ้นที่สถานี Nipponbashi ที่ทางออก 7 นะคะ หลังจากนั้นก็เดินเลียบถนนมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดินตรงมาอย่างเดียวนะคะ ก็จะเจอร้านซูเปอร์มาร์เก็ตภายในนะก็จะมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งนะคะ รวมถึงอาหารสำเร็จรูปด้วย แต่ว่าสาขาเนี้ยนะรู้สึกว่าอาหารสำเร็จรูปสาขาเนี้ยน้อยกว่าสาขาอื่นนะคะ เพราะว่าทริปเนี้ยแนทไปทั้งหมด 3 สาขาด้วยกัน และเดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆติดตามดูด้วยนะคะ เพราะว่ามีอยู่ 1 สาขาแนทรู้สึกว่าของถูกที่สุดในบรรดาทั้ง 3 สาขาเลยค่ะ
ขวา
เริ่มจากน้ำออเรนจิน่าเป็นไงบ้างคะตุ้ย
ก็เปรี้ยวๆนะน้ำส้มออกเปรี้ยวนิดเดียวแต่ก็ไม่ได้แบบซ่าๆแต่ว่า
ซาซา เราว่าอร่อย ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้
บีบนี่ไหมหรือว่าจะลงนี่
เดินผ่านได้ไหมเนี่ย
ลงนี่นะแล้วไอ้นั้นน่ะไม่มีคนกินเลยอะ
วัน เดี๋ยวดินี่
เพราะว่ามันอารมณ์เหมือน รสชาติเหมือนส้มโออะ ที่มันมีความซ่า เหล้าอันเนี้ย ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นแอลกอฮอล์อะ มันเป็นเหล้า
มันไม่มีรสอะไรเลยอ่ะ
กลัวขั้นสุด
อันนี้อะไรอ่ะหมูทอด
อันเนี้ยปลาซาบะ แต่ว่า มัน
อุ้ย
ต้องนึ่ง ข้าวไปนึ่ง
อุ้ย
กินกับกิมจิอร่อยกว่ากันเอาข้าวเนี่ยมากินกับกิมจิ
ข้าวมันต้องร้อนถึงจะกินกับทุกอย่างอร่อยในความคิดเรา ไหม
มันคืออะไรอะตุ้ย
อืมเบื่อ
น่าจะเป็นหมูสับ ชุบแป้งทอด
มีน้ำจิ้มเลยเหรอ
ไม่มีแต่เราว่ามันเหมือน
ขอเอาจากเปลือก
อันนี้อร่อย
เอารู้ละ
ใช้ได้อยู่
กิมจิมันเค็มไม่เปรี้ยวตุ้ย
อืม ใช่ไง
ไม่ work ซื้อกิมจิเกาหลีกินอร่อยกว่า
เฮ้ยมันมีหลายอันวันต้องลองชิมให้ครบทุกอันแล้วจะรู้
ไม่ไหว
เพราะว่าเราเคยเจอที่มันอร่อย
มันยออะไรมันจดไว้อะ
มันหวาน
ของเกาหลีเองก็เหมือนกันมันก็มียี่ห้อที่ไม่อร่อยเหมือนกันเราต้องจดไว้เหมือนกัน
ก็ทำหลายเจ้าไง
แต่เวลาไปกินตามร้านอะที่มันขายพวก
กินกับไอเนี้ยอร่อยกินดิ
อร่อยนะพวกตามร้านที่มันขายพวก ไก่ทอดหมูทอดแล้วมันมีกิมจิของมันอะ อร่อยอะ มันเหมือนมันกรอบอะ แล้วมันก็ไม่แล้วมันก็เปรี้ยวดีอะ
แต่เราว่าควรซื้อกิมจิมามันตัดเลี่ยนไม่งั้นเนี่ยกินในเนี้ยเฉยๆอะเลี่ยน
บอกแล้วให้ตัวเลือก
อืม
ไม่เลือกหมดเลย
รู้หมดเลย
เลือกอันนี้นี่แนทเลือกเหรอ
อันเนี้ยข้าวอร่อยนะหมายถึงว่าเราไม่รู้สึกว่าข้าวต้องร้อน
กินด้วยกันนะอะไร อืม อืม
เหรอ
ข้าวเย็นก็
วันกินเนี่ย
ไม่เราไม่ชอบกินข้าวเย็น
ไม่แปลก
ชิมชิมชิมข้าวเม็ดมันอร่อย
อืม
มันเป็นข้าวญี่ปุ่น
รสชาติดีแล้วก็ปลาไม่คาวบางทีปลาแซลมอน
ไม่ถึงข้าวญี่ปุ่น เราซื้อข้าว
มันคือข้าวญี่ปุ่น
แล้วเราว่ากินกับกิมจิมันก็ไอ้นี่ดีอันนี้จริงๆก็อร่อยนะแค่มันไม่กรอบ วันชิมยัง
มันเป็นหมูสับหมูสับ
เบียร์
ชุบแป้งทอดเหมือนกินไก่ไร้กระดูกอ่ะนึกออกปะ
อร่อยนะดี
ราคาก็โอเคอยู่นะ
ไอ้ร้านทานตะวันอ่ะเราบอกว่ามันถูกนะดูดิมาเทียบกับร้านเนี้ยของแพงใช่ป่ะมันชื่อร้านไลท์อะไรไม่รู้อะ
ไรอยู่
อืมไลท์อะไรสักอย่าง สรุปร้านทานตะวันอะโอเคแต่เดี๋ยวมันจะมีอีกสาขาหนึ่งที่เราบอกว่ามันอยู่ย่าน dark ของญี่ปุ่นอะไม่รู้ว่าถูกกว่านี้ไหม
น่าจะถูกกว่านี้แหละ
แล้วเราจะไปวันไหนนะ
ไปวันที่
โอซาก้าเหรอ
กลับจากเกียวโตเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
แวะ
พรุ่งนี้
ตอนอืม
ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง